ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องเจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันจงอางข้างสดแจ้งแฟนเพจนะคะ นี่เบิ่งเนี่ย มาสวนอีกแล้วค่ะ พี่ มาเห็นอันนี้พี่น้องนี่แก้วมังกรโอ้ย เห็นไดเสียเข้าไปไว้ในสวนใดนี่ บานแล้วนะคะนี่ พอได้กินอยู่ค่ะ แก้วมังกรนี่ปลูกปลูกไว้น้ำหัวค่ะ ค่ะมันสุกข้างล่างเทือคนก็กินคือกันค่ะคนไก่ไปไก่มาเนาะเพราะว่ามันติดถนนนี่ค่ะ นี่ถนน คนขี่รถไกลไปไกลมาเห็นหน่วยสุกหน่วยแดงเพิ่นก็เก็บกินเนาะค่ะบ่เป็นหยังค่ะนี่ เออสองดอกสองหน่วยบานแล้วพุ่น พี่ทางพี่ก็มีอีกพี่ นี่ เนี่ยบานแล้วเด้ค่ะนี่ เอาไปพัดกระแซบเด้อนี่พี่น้อง ดอกแก้วมังกรนี่พัดกระแซบค่ะนี่สามสี่ นี่ห้า ห้าหน่วยค่ะ ปลูกไว้นี่ค่ะริมถนนนี่แหละค่ะ ปลูกใส่กำแพงไว้นี่ค่ะสวนผักหวานค่ะ เออนะคะ ต้นนี้บ่ท่านได้เป็นดอกโอ้อันนี้เป็นหมากแล้วนี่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 อันนี้ติดหมากแล้วนี่ นั่นนั่น บ่นี่หน่วยใหญ่แล้วค่ะนี่ โอ้หน่วยใหญ่เกือบซ้ำกำปั้นแล้วค่ะ เนี่ย หน่วยใหญ่แล้วนะคะ เอาปิดไว้เอาปิดไว้เอาปิดไว้ เดี๋ยวคนจะเห็น <laughs> หกหน่วยค่ะ เป็นซ้ำนี่แหละเพราะว่าไม่ได้ทำความสะอาดให้เพิ่นเนาะค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพจจงอางครั่งสอดแจ้งจ้า